สดีค่ะ กลุ่มพวกเราขอนำเสนอเกม อ่านเอื้อนเพื่อนร่วมวง
งั้นเราไปดูวิธีการเล่นกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
งั้นวันนี้เราจะมาดูกติกาการเล่นอ่านเอื้อนเพื่อนร่วมวงกันเลยค่ะ
อย่างแรกเรามาโอน้อยออกกันก่อนนะคะ เพื่อให้คนแรกจับฉลากค่ะ
โอน้
โอน้อยออก
โอน้อยออก โอน้อยออก คนแรก
คนแรก
คนแรกสับเลยนะคะ
คนแรกทำการสับไพ่ค่ะ ต่อไปนะคะ โอน้อยออกแล้ว คนนี้คนแพ้ต้องจับไพ่ใบแรกค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าไพ่ที่ได้คืออะไร
ภาครถคืออะไร
ขอตอบภาครถคือการบรรยายความอลังการของพาหนะค่ะ ต่อไปแล้วก็จะมาโอนอยออกเพื่อว่าหาคนตอบคำถามต่อไปนะคะหนึ่งสองสาม
โอน้อยออก อ่า คนนี้เป็นคนตอบนะคะ หยิบบัตรคำ
คำถามที่ได้นะคะก็คือฉันทลักษณ์คืออะไร และในการ์ดใบนี้นะคะก็จะมีคำสั่งด้วยค่ะ ให้ผู้ที่อยู่ฝั่งซ้ายมือของคุณเป็นคนตอบคำถามในการ์ดใบนี้ ซึ่งผู้ที่อยู่ฝั่งซ้ายของดิฉันก็คือคนนี้ค่ะ
ค่ะ
คำถามอีกครั้งค่ะ
ฉันทลักษณ์คืออะไรคะ
ฉันทลักษณ์คือหมายถึงเป็นรูปแบบจังหวะของคำประพันธ์ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราก็มาหยิบการ์ดเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้นะคะได้ตอบไปแล้วแล้วเรามาดูกันนะคะว่าเราจะได้คำสั่งไหนกัน เหชมปลา เหชมเรือ เหครวน อยู่ในวรรณคดีเรื่องใด ให้ผู้ที่หัวเราะล่าสุดเป็นผู้ตอบคำถาม เฮ้ยเมื่อกี้แกหัวเราะดังกว่าเพื่อนเลยอันนี้
อ๋อคำถามนี้ฉันตอบเหรอ ฉันตอบได้อยู่แล้ว เหชมปลาเหเรือ เหครวน อยู่ในวรรณคดี เรื่องกาบเหเรือของเจ้าฟ้ากุ้ง ถูกไหม
ถูกค่ะ
เมื่อกี้ฉันเป็นคนตอบคำถาม ต่อไปจะเป็นคนหยิบบัตรคำอีกครั้งค่ะ และมาลุ้นกันว่าคำสั่งนี้ใครจะเป็นคนตอบคำถามมีว่า การสวดโอเอวิหารรายที่เรียนมาทั้งหมดมีกี่กาบ และมีกาบชื่ออะไรบ้างคำสั่ง เลือกคนที่ตอบคำถามค่ะ จะเลือกใครดีนะฉันขอเลือกเพื่อนคนนี้เป็นคนตอบคำถามค่ะ ถามว่าสวดโอเอวิหารรายที่เรียนมาทั้งหมดมีกี่กาบ และมีกาบชื่ออะไรบ้างค่ะ
มี เอ่อกาบยานีสุรางคณา อินทรวิเชียรใช่ไหม
ผิดค่ะ
อ่ะ
ที่ถูกต้องก็คือกาบยานีสิบเอ็ดกาบฉบังสิบหกและกาบสุรางคณางยี่สิบแปดส่วนอินทรวิเชียรก็คือฉันไม่เกี่ยวกับกาบนั่นเองค่ะ
เย้จ้า
ฉะนั้นคนที่ผิดนะคะ ก็ต้องโดนทำโท
นี
ษ เพื่อน่ในกลุ่มก็จะสั่งนะคะว่าจะให้โดนลงโทษยังไง
ทำอะไรดีทำอะไรดี
งั้นฉันขอเสนอว่าให้เธอจับหูข้างซ้ายตลอดเวลา จนกว่าเกมจะจบ
โอเคโอเค งั้นมาเริ่มให้ผู้ที่แพ้คนตอบผิดจับหูตลอดเวลาเลยค่ะ ถ้าเพื่อนเผลอปล่อยมือจะโดนตีตีตี การจัดขึ้นนวัตกรรมในครั้งนี้นะคะ มาในรูปแบบของการ์ดเกมที่มีชื่อเกมว่า
อ่านเอื้อนเพื่อนร่วมวง
ใช่แล้วค่ะ อ่านเอื้อนเพื่อนร่วมวง สร้างความสนุกสนานความบันเทิงและให้สาระความรู้ค่ะ ซึ่งในข้อมูลความรู้ที่เราเอามาทายในคำถามครั้งนี้ มาจากการเรียนของอาจารย์วราเมธ วัฒนชัยค่ะ ของรายวิชา
ขับขานทำนองร้อยกลองไทย
ร้อยกรองไทย ในความรู้ครั้งนี้นะคะ มีคำถามเกี่ยวกับโอเอวิหารรายเป็นศิลปะการขับร้องทำนองเสนาะที่ใช้ในโอกาสใด มีอินทรวิเชียรฉันท์ อิทธิสัง มีไร่ยาวมหาเวสสันดร มีฉันทลักษณ์ มีการเรียนรู้ทำนองเสนาะ มีโครงสี่สุภาพ โครงสามสุภาพ และก็ฉัน และยังมีอีกคำถามมากมายค่ะ อย่างเช่น ฉันทลักษณ์แบบนี้เรียกว่าเป็นฉันทลักษณ์แบบใด มีการพากย์รถคืออะไร และยังมีคำถามอีกมากมายที่เราสร้างขึ้นมา เพื่อให้พี่ๆน้องๆนักศึกษาได้ความรู้ ได้ความสนุก ได้ความเพลิดเพลิน เป็นองค์ความรู้ในการศึกษาเรื่องครั้งนี้ทำให้พวกเราในกลุ่มนี้นำในนำความรู้องค์ประกอบคำถามมาใช้ในการเล่นค่ะ ในวันนี้พวกเราก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ให้ความสนใจในเกมนี้ หวังว่าการเล่นในครั้งนี้จะเป็นองค์ความรู้ เป็นความเพลิดเพลิน เป็นความสนุกให้กับพี่ๆน้องๆนักศึกษาหลายๆคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ